สวัสดีค่ะ วันนี้อยากมาพูดถึงความหมายของไพ่กันนะคะ หลายท่านคงเจอกับไพ่ใบนี้แล้วสะดุ้งเฮือกไม่น้อย เป็นไพ่10ดาบ หากเรานับไพ่ที่เสียบอยู่ ก็จะนับได้ตามจำนวน 10 ดาบครบถ้วนเลยค่ะ มาดูความหมายกันนะคะสำหรับท่านที่สนใจ Ten of Swords ไพ่10ดาบ เป็นรูปชายผู้หนึ่ง นอนคว่ำหน้าอยู่ริมบึงอันอ้างว้างโดดเดี่ยว เขาถูกดาบ10เล่มทิ่มแทงหลังอยู่ และดูเหมือนว่าจะสิ้นชีวิตไปเสียแล้วตรงริมทะเลสาบนั้น มันเป็นเวลารุ่งอรุณที่กำลังเริ่มต้นที่เหนือเส้นขอบฟ้า เรามาลองตามดูกันนะคะว่าความหมายลึกๆของไพ่ใบนี้จากรูปจะแสดงอารมณ์และความรู้สึกอย่างไรค่ะ ไพ่ใบนี้หมายถึงจุดจบของอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน โดยอาจจะเป็นจุดจบของความสัมพันธ์อันใดอันหนึ่ง หรือสถานการณ์ใดๆ หรืออาจหมายถึงการมองประเมินสถานการณ์อย่างผิดก็ได้ อย่างไรก็ตาม มันมีความจริงแฝงอยู่ ซึ่งก็ได้ทำให้เกิดความตายอันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่รุ่งอรุณกำลังเริ่มต้นนั้น เป็นคำมั่นสัญญาของการเกิดใหม่ ไพ่ที่ดูน่ากลัวและเศร้าหมองใบนี้ กลับมีความหมายในทางบวกได้ คือการลบล้างหรือทำลายอะไรบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นใหม่ในชีวิต ลักษณะของความเจ็บปวดเป็นไพ่ร้าย เหมือนถูกดาบ10เล่มแทงบนตัว เหมือนสิ้นชีวิตแล้ว เกิดการลบล้างทำลาย หักหลังทรยศ ถูกหลอกแสนสาหัส ในชีวิต ขมขื่นน้ำตาตกใน จึงเหมือนตายถูกไล่ออก ยุบหน่วย ถูกตั้งกรรมการสอบสวน พลาดตำแหน่ง ถูกโกง รักทรยศ เลิกราหย่าร้าง ไม่ซื่อต่อกัน เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกเปิดโปง ถูกสวมเขา ถูกฟ้องล้มละลาย ถูกยึดทรัพย์ ไพ่ใบนี้ หากได้เปิดออกมา ความหมายจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกท่าน บางทีการเปิดไพ่ออกมา เราอาจจะไม่สามารถทายได้ตรงๆแบบนี้ค่ะ เราจะต้องดูฟีลลิ่งและตำแหน่งของไพ่ใบนี้ด้วยว่าอยู่ตำแหน่งใด หากไพ่ใบนี้อยู่ตำแหน่งงาน แล้วบังเกิดขึ้นมา ความหมายอาจจะหมายว่าถูกไล่ออกจากงาน ตกงาน ลาออกก่อนกำหนด หากไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการเงิน ในตำแหน่งนี้จะทายว่าเสียเงิน หมดตัว ถูกฟ้องล้มละลาย หากไพ่ใบนี้ไปที่ตำแหน่งของรัก อาจทายได้ว่า เลิกรา ไม่ติดต่อ หย่าร้าง เป็นม่าย และถ้าไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของเรื่องสุขภาพ อาจทายได้ว่าเข้าโรงพยาบาล ผ่าตัด เจ็บหนัก ระวังอุบัติเหตุ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงอาชีพ อย่างนายทุนเงินกู้ได้อีก ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับความหมายของไพ่ยิปซี 10 ดาบ นะคะ ต่อไปเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ผู้ทำนายหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมา บางครั้ง ก็จะทาย ได้ถึงความสัมพันธ์ ที่ แตกสลาย แต่ก็โดนเสียบทางข้างหลังจึงจะต้องทายในเรื่องของ การ โดนทำอะไรลับหลัง ซึ่งมันก็เป็นการทายแบบตรงไปตรงมาเกินไป ชายคนนี้ อย่างที่เขาว่าเหมือนนอนตายบนกองทราย ที่กำลังรอดูตะวัน ในรุ่งอรุณเช้าวันใหม่ กำลังจะขึ้นมา จริงๆแล้วเราอาจจะมองเห็นอนาคต ว่า เหมือนในหนังว่าคนคนนี้ ก็กำลังมอง เรื่องราว ใหม่ ซึ่งเขาคนนี้ อาจจะประสบกับความโชคร้าย แต่ในความโชคร้ายนั้นยังมีความดีแฝงอยู่นั่นคือเช้าวันใหม่ ดังนั้น คนที่เจอ ไพ่ใบนี้โปรดอย่าท้อแท้ เพราะคุณ กำลังจะได้เจอสิ่งใหม่ และดี กว่า ประสบการณ์ที่คุณได้ผ่านมาอย่างแน่นอน เพราะเมื่อคุณไปอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุด หรือไปอยู่ในจุดที่ คุณไม่สามารถ จะรู้ ว่าใคร เป็นคนกระทำ คุณไม่สามารถ หาทางออกใดๆได้ ดังนั้น วิธีเดียว ที่จะกู้ ความรู้สึกของคุณกลับมา นั่นก็คือ การมีความหวังให้กับตัวเอง ความหวังในเช้าวันใหม่ ตามความหมายของไพ่ หากผู้ที่สนใจ เข้ามารับชมรับฟังแล้วรู้สึกดี ก็สามารถติดตามความหมายของไพ่ยิปซีแต่ละใบได้ ในทุกๆเดือนจนกว่า จะอธิบาย ไพ่ จนจบสำรับนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามค่ะ